สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ MaoGaming สำหรับวันนี้นะครับ ก็มาปูพื้นฐานเพื่อที่จะไปรับรู้เหตุการณ์หรือว่าเนื้อเรื่องในเกม Uncharted ภาค สอง นะครับ ซึ่งในภาค สอง เนี่ยก็จะมีการอ้างอิงประวัติศาสตร์ เรื่องราวของบุคคลคนหนึ่งที่มีอยู่จริงในประวัติศาสตร์โลกนะครับ ก็คือ Marco Polo ครับผม Marco Polo เนี่ยเป็นใครเนี่ยเรื่องราวของเขาคืออะไรแล้วก็เกี่ยวอะไรกับ Uncharted เรื่องนี้คลิปนี้ part นี้ผมก็จะเล่าประวัติคร่าวๆให้ เพื่อที่ท่านผู้ชมก็จะได้รู้และรับทราบ เพื่อที่จะเพิ่มอรรถรสในการชม Uncharted ภาค สอง กับเนธานเดรกหรือว่าพี่ป๋อณัฐวุฒิสกิจใจในเวอร์ชั่นฝรั่งนั่นเองนะครับ เริ่มกันที่ Marco Polo เนี่ยเป็นชาวอิตาลีนะครับ แล้วก็เกิดประมาณวันที่ สิบห้า กันยายนคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่ นะครับ แล้วก็เสียชีวิตประมาณ เก้า มกราคมคริสตศักราช หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่ ถึงมิถุนายนคริสตศักราช หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า ซึ่งวันตายเนี่ยไม่แน่นอนจะเห็นได้ว่าคือเป็นการคาดคะเนนะครับ ซึ่ง Marco Polo เนี่ยสำคัญยังไงครับ เขาเป็นนักเดินทาง แล้วก็เป็นพ่อค้านะครับ แล้วก็เป็นนักสำรวจชาวอิตาลีเมืองเวนิสนะครับ Marco Polo เนี่ยก็เป็นชาวตะวันตกคนแรกนะครับ บางที่ก็บอกว่าเป็นหนึ่งในคนแรก บางคนก็บอกว่าเป็นคนแรกเลย ที่ได้เดินทางตามเส้นทางสายไหม ร่วมกับพ่อแล้วก็ลุงของเขาไปยังประเทศจีนนะครับ ซึ่งประเทศจีนเนี่ยตัวเขาเองเรียกว่าคาเท่นะครับ ในปี หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ เป็นปีที่ Marco Polo และบิดาแล้วก็ลุงของเขาเนี่ยพ่อและลุงของเขาเนี่ยเดินทางไปที่เมืองจีนนะครับ แล้วก็พอเดินทางไปที่เมืองจีนเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเมืองจีนเนี่ยยังเป็นดินแดนที่ปกครองโดยเขาเรียกว่ามองโกนะครับ ก็ได้ไปเข้าเฝ้าจักรพรรดิกุบไลข่านแห่งราชวงศ์หยวนนะครับ ซึ่งกุบไลข่านเนี่ยเราอาจจะคุ้นๆนะครับ แต่เราจะคุ้นมากกว่ากับแจงกิสข่านนะครับ ซึ่งจักรพรรดิกุบไลข่านเนี่ยเป็นหลานปู่ของแจงกิสข่าน งงไหมผมยังงงเลย แต่ว่าตามข้อมูลเขาพูดอย่างนี้นะครับ กุบไลข่านเป็นหลานปู่ของแจงกิสข่านนะครับ แล้วก็ตัว Marco Polo เนี่ยนอกจากจะเดินทางไปถึงประเทศจีนเนี่ยครับ ก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองหางโจวช่วยงานราชสำนักถึง สิบเจ็ด ปี แล้วก็ได้เดินทางกลับบ้านเกิดครับ แล้วก็การเดินทางของเขาทั้งหมดเนี่ยก็ถูกบันทึกไว้ในหนังสือที่ชื่อว่าอิลมิลิโอเน่นะครับ หรือว่าชื่อเป็นภาษาไทยก็คือบันทึกการเดินทางของ Marco Polo ทีนี้เรื่องราวของ Marco Polo เนี่ยก็มี มีมีอยู่จริงนะครับ แล้วก็มีการเอาออกมาทำเป็นหนังเป็นละครเป็นซีรีส์มากมายหลายเรื่อง แล้วในคลิปนี้นะครับ ผมก็ได้เอาตัวอย่างนะครับ กับเวอร์ชั่นที่ถือว่าน่าดูเลยทีเดียวนะครับ เป็นเวอร์ชั่นที่ เอ่อ เป็นซีรีส์นะครับ แล้วก็น่าติดตาม Special Effect อะไรก็ดูสวยงาม คอสตูม costume เนี่ยก็น่าสวยงาม ผมเอาตัวอย่างเนี่ยมาใส่ให้ตอนท้ายแล้วครับ ของของ Netflix เนี่ยฮะ เกิด ใครก็ตามเนี่ย อยากจะตามไปดูนะครับ ก็ search ได้ที่ ชื่อหนังก็ Marco Polo เลยนะครับ ทีนี้เนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับ Uncharted ภาคสองครับ คือในตอนที่หนึ่งเนี่ยเขาก็จะมีอธิบายอยู่แล้ว แต่ผมอธิบายคร่าวๆก็แล้วกันนะครับ ประมาณว่า เอ่อเป็นการ แกะรอยนะครับขุมสมบัติของ Marco Polo คือ Marco Polo เนี่ยไปใช้ชีวิตในที่ประเทศจีน สิบเจ็ด ปีนะครับ กับจักรพรรดิกุบไลข่าน ทีนี้พอเขาช่วยงานครบ สิบเจ็ด ปีแล้ว เขาเดินทางกลับใช่ไหมครับ เดินทางกลับเขาไม่กลับไปมือเปล่าครับ ด้วยความที่เขาก็เป็นพ่อค้าแล้วก็ทำเป็นซีรีส์นะครับ แล้วก็น่าติดตาม Special Effect อะไรก็ดูสวยงาม คอสตูม costume เนี่ยก็น่าสวยงาม ผมเอาตัวอย่างเนี่ยมาใส่ให้ตอนท้ายแล้วครับ ของของ Netflix เนี่ยฮะ เกิด ใครก็ตามเนี่ยอยากจะตามไปดูนะครับ ก็ search ได้ที่ ชื่อหนังก็ Marco Polo เลยนะครับ ทีนี้เนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับ Uncharted ภาคสองครับ คือในตอนที่หนึ่งเนี่ยเขาก็จะมีอธิบายอยู่แล้ว แต่ผมอธิบายคร่าวๆก็แล้วกันนะครับ ประมาณว่า เอ่อเป็นการ แกะรอยนะครับขุมสมบัติของ Marco Polo คือ Marco Polo เนี่ยไปใช้ชีวิตในที่ประเทศจีน สิบเจ็ด ปีนะครับ กับจักรพรรดิกุบไลข่าน ทีนี้พอเขาช่วยงานครบ สิบเจ็ด ปีแล้ว เขาเดินทางกลับใช่ไหมครับ เดินทางกลับเขาไม่กลับไปมือเปล่าครับ ด้วยความที่เขาก็เป็นพ่อค้าแล้วก็ทำความดีความชอบเนี่ย ทางจักรพรรดิกุบไลข่านเนี่ยก็ได้ทรัพย์สินให้สมบัติเงินทองมากมาย เรียกได้ว่าตามถ้าอ้างอิงตามในเกม Uncharted ภาคสองเนี่ยก็เป็นเรือนะครับ ขนมาเป็นเรือเนี่ยหลายสิบลำ แล้วก็มีผู้ร่วมเดินทางหลายร้อยคนเลยทีเดียว แต่ที่น่าแปลกใจก็คือ ในบันทึกของเขาเนี่ยบันทึกไว้ว่าพอเขาไปถึงกลับไปถึงปลายทางของเขาแล้วเนี่ย เรือ สิบกว่าลำเนี่ยก็เหลือแค่ลำเดียว แล้วก็คนที่ติดตามเหลือแค่สิบกว่าคนเท่านั้นจากหลายร้อยคน ทีเนี้ยระหว่างทางเกิดอะไรขึ้น สมบัติที่ผ่านมาหายไปไหน นั่นแหละครับเป็นสิ่งที่เนธานเดรกพี่ป๋อของเราจะไปแกะรอยแล้วก็ตามขุมสมบัติของ Marco Polo เรื่องราวจะเป็นยังไงไปติดตามกันที่ Uncharted ภาคสอง Among Thieves ซึ่งแปลว่า เออจะแปลว่าอะไรเดี๋ยวผมไปคิดก่อนนะครับ แล้วผมจะใส่ชื่อภาคเอ่อเวอร์ชันภาษาไทยไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์และขอให้เสพ Uncharted ภาคสองอย่างสนุกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ อย่าลืมว่าท้ายคลิปผมมี trailer ของซีรีส์ Marco Polo ให้ท่านผู้ชมชมนะครับ
Marco, the blood of an adventurer courses through your veins. I can say this. You will enjoy the greatest adventure of all.